ไปพี่น้องมื้อนี้พามา หาพี่สุริยาครับ ไม่ได้ถ่ายตอนขี่รถมา
เดี๋ยว
นี่พี่น้องนาสุริยาครับ
ครับผมสวัสดีครับ ขาเป็นบาดพาไปรถดาบหน่อย
ถึงมาหอดพี่น้องเลยถึงมาหอด
รถดาดรถดาด
เดี๋ยวไปหาน้ำหาท่ามาก่อนครับผมรอสักครู่
ก็ แต่ตรงนี้น่าจะเย็นกว่าเพราะว่ามันเป็นสแลน
เออใช่ข้างล่างเย็นกว่าข้างล่างเย็นกว่า
ตอนนี้มันมันมันเป็น นี่ตัวแรกของนาสุริยาครับ ไปพี่น้องมาเบิ่ง วัตถุดิบกันมื้อนี้ อากาศก็ร้อนสี่สิบองศาแล้วเอาเลยต่ำๆ
เอาลงมาสับไก่เฮ้ย
พอขั้วพอขั้ว
เฮ้ย
พอขั้วตะวัน
ว่านเอามาสับไก่มันจะสับไปเลย
พี่พี่น้องเอ้ยหนู คือหนูคือตัวใหญ่คักแต่วะ
ฮะ
พี่หน่อยโต
ว่าเป็นหยังดอก
เบิ่ง
แปดขีด บ่ขาด
โอ้ย
ใส่
แมนยูบ่ลูกพี่
แปดเก้าขีด
ได้อยู่เนาะ
อืม
ใหญ่แห้งเลย พี่นะ
เอ้ย หนูอมตะนี่มัน
โอ้ใหญ่อีหลีวะ นั่นน่ะพี่พวกเขารถเขาเนี่ย
ขำตัวเองย่างเข้าของตาย
นี่ซับแต่โอ้หนูมั่นขนาดพี่น้อง ซับละซับครัวสรุปแล้วสรุปแล้วครัวครัวแค่ตัวเดียว
ลงมือเลยงั้น อืม
ครัวตัวเดียวนี่เครื่อง
เครื่องครัวเครื่องพริกนี่
ไหนนี่ตำไปเรียบร้อยโอ้แดงจริง
เครื่องแกงเพิ่นตำตำแบบเข้มข้นเนี่ย
เต็มสูตรเลยว่ะ
อืมเข้มข้นเลยครับผมตูดผมไม่ต้องกลัวครับผม มีแต่คน
ข้าวไหมนี่
ฮะ
ข้าวไหม
ไม่ไม่ขาวครับผม
ผมว่าข้าวอยู่ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียวเบิด้
โอ น้องหาเล่นมุกเนาะอาจารย์ผมก็จะว่าอุตส่าห์คัดคัดพิเศษมาให้แล้ว
ข้าวเดียวเบิดเลยนะพี่น้อง ปลาร้านี่ก็ของแท้เลยนี่
ไอ้เอาตอกมาจากมาแก่เฮ็ดดามดีล่ะ
เออ
เออ
ลืมเลย
ข้าวเดียว
อืม
แดงแดงเนาะ
เดี๋ยวผมก็จะแก้ด้ามตอกให้หน้าประจักษ์ครับ ครับว่า เริ่มบรรเลงแล้วพี่น้องเดี๋ยวผมก็นี่ครับเฮ็ดตอก คูไปกับเออคูคูคูไปกับ
อาจารย์นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
นายาเฮ็ดนั่นเลยพอดีแล้วพร้อมกันมีเขา
อืม
คือสิ บ่ได้ออกล่าน้ำกันหรอกพี่น้องเพราะว่า ต้องกลับไปสระแก้วเพราะว่านายาก็แดงนี่ก็เฮ็ดงานเขากะ
เมื่ออื่นก็ไประยอง
คืน
โอ
พาลูกไปนอน้อยู่คืนนึง
ไปเล่นทะเลไปเที่ยวทะเลระยองก่อนนะ
กลับทวดไงทวดมาด้วย ยี่สิบกว่าปีแล้วก็ไม่เคยน้ำทะเลอยากไป
อ๋อ อยากอยาก
น้องตามไปเด็กเลยทวด
อยากอยากพิสูจน์ว่าเล่มน้ำทะเลเค็มจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใส่ขวด
<laughs> พาไปบางแสนมันโอ้โดดเป็นเด็กวัยรุ่นเลยเขาเดินดุมๆไม่ฟังเสียงใครเลย
เหรอ
บางบางแสนไม่น่าเล่นนะทะเลมัน
โอ้ไม่น่าเล่นไม่น่าเล่น
สกปรก ไประยองมันสะอาด
ไปพี่น้องเดี๋ยวผมขอ
ครับแล้วก็ของถูกด้วย
อืม
แต่งดามกันครับ หนึ่ง
แค่ไอ
บ่ต้องแก้ยังเลยแค่แค่เขาแค่ให้เป็นสีสะท้อนแสงก็คือ
เขาดำให้เพิ่นมา เขาดำเหรอ
อ่า เขาดำไหม
บ่เขาแค่ใส่หมดเลย
เออทุบลง
แต่ว่าฟังเสียงมันก็มวนอยู่เด้ครูนี่
เดือดออกมา เดือดแล้วพี่น้องเลย เดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปนะ มาแล้วพี่น้อง เฮ็ดเสร็จแล้วครับใส่เป็นเปลี่ยน จากเมื่อกี้กลายเป็นสีสะท้อนแสงครับ ก็ ติดต่อกันเหมือนเดิมบ่ได้แก้ครับเฮ็ดแค่ดำจับกับประมาณนี้ครับของหน้าประจักษ์
เบิดเพียนี่พอแล้วนะ
อันนี้ของไผ่นะ
แล้วบอกเยอะ
ตอกของหน้าประจักษ์
ของหน้าประจักษ์ครับ
หมอสื่อน้ำหมอ
เราไปชิงดีชิงเด่นมาแต่ในกลุ่ม
แหลกไก่ตีมาเลย
แล้วครับเสร็จแล้วยังพี่นายา เรียบร้อยครับพี่น้อง ฝีมือ ขัวหนูหน้าสุริยาครับเมื่อนี้ ว่าธรรมดานะพอมาประมาณกี่ร้อยโลเนี่ยสองร้อยโลสองร้อยกว่าโลเพื่อมากินขัวหนูนี่แหละครับ เดี๋ยวก็เอามาเอาไม้ไผ่ไปเผาข้าวหลามนำพี่น้องเพราะว่าตัวนี้ ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อน ไปเบิ่ง บ่องไม้ไผ่เราข้าวหลามไอ้เผาข้าวหลามกันพี่น้องไป
ไม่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 
เบิดแล้วพี่น้อง หัวหนู
บ่าวพูด บ่าวบ่าวพูดครับ
เกลี้ยงครับ
นายแอดว่าไงครับผม
แต่แอบโซโซ่นะ
ไปหาอาจารย์ได้ครับผมปาจีนครับวันนี้
เก็บผักซีนำ
ก็ไม่อยากไล่แล้วครับผมวันนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับบ่ายสองแล้ว
ผักใส่ คักอยู่พี่น้อง
กว่าจะไปถึง
สุดยอดครับฝีมือนาสุริยา
ปาจีน ตีขึ้นสระแก้วเราไปปาจีนอีกนะครับ
แน่นอนครับ
โอ้ยหนูมันแห้ง
น่าจะ วันนี้น่าจะสั่นต่ออย่างเดียวครับผม
อิตวันเล่มแล้วครับ
กินกับน้ำเก๊กฮวยแซ่บครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
หนูชลบุรีนี่มันแห้ง
บรรยากาศพอดี
น้าน้อย มากครับผม น้าน้อยศรีเกตครับผมที่เข้ามาเยี่ยมเยียนทีมงานสกต่างๆครับผม
สุริยาไลฟ์สด นี่ครับฝีมือพ่อครัวแน่นอนครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผมขอบคุณนะตะวัน
จัดว่าเด็ด
ขอบคุณ อาบน้ำด้วยเหม็นมาก ขอบคุณเจ้ครับผมที่มาเยี่ยมมา
ไม้ไผ่ชั้นดี นำเข้าจาก เพชรบูรณ์ กว่าจะได้ตอกดีๆให้พี่น้องใส่
พันสองร้อยน้ำทะเลครับผม
<laughs>
พัน
เออ
หนึ่งพันสองร้อยน้ำทะเล
กว่าจะได้ตอกดีๆให้พี่น้องใส่ครับ บ่แม่นของง่าย
เท่ากับภูทับเบิกครับผม ใช่
นำเข้าจากตอกเพชรบูรณ์ ความสูงจากน้ำทะเล
พันสองร้อยเป๊ะๆเลย
พันสองร้อย ไม่เนื้อดีชั้นดีเนื้อละเอียด
ไม้ขมะครับผม
สองอันบ่
เสียงนี่หวานเจี๊ยบเลยครับ
ไปแล้ว
บอกให้เลยครับว่าผู้ใดได้ล็อตนี้เนี่ยของดี
อ้าวไปแล้ว
หวานหวานครับไม่ไผ่
แล้วรถที่ผ่านมาที่หมายของกูไม่ดีเหรอ
<laughs> มึงครับ
อันนี้เดี๋ยวก่อน
โอ้ กว่าจะได้กว่าจะได้ตอกดีๆให้พี่น้องใส่
อาจารย์ต้องปิดท้ายแล้วไปข้างในไปนะอาจารย์ปิดท้ายปิดท้ายปิดท้ายเดี๋ยวผมไปส่งไหนเนาะแล้วอาจารย์เอาส่งวางข้างในโอเค แล้วไม่ใช่ไป
บ่ใส่ใส่สอดของทางนะเฮ้ย
เผลอปิด บอบอบอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์อยู่ เริ่มเอาใส่ ใช่ใช่ ซื้อมาใช้งานต้องได้ดิลดราคาเป็นล้านนะ
อ่า
มันต้องทำงาน
ไม่นี่นำข่าวจากเพชรบูรณ์ครับความสูงพันสองร้อย
เรียกที่ว่ามันเป็นไอ้รถ
เนื้อไม้ไผ่ชั้นดี
โอ้ร้อน
หมดไปเอาออกดีดีกว่า หมดหมดหมดตับเลย
เออ
เสียงมันแก่งเพราะว่าไม้มันปีกว่าไม้ตัวนี้มันงวดแล้วมันห้าหกเดือนนี้ก็มา
นี่เวลาตัดอะพยายาม
ไม่แกงไม่แก่
ใช่มันเงี้ยไปเนี่ยมันน่าจะ
เง่าครับ เป็นไม้ไผ่เนื้อละเอียด ไม้ไผ่อะไรนะนายา
ขมะครับผมไม้ขมะ
ไม้ขมะ
ไม้เข้ามา
ฟังแต่ซื้อกะ เป็นแต่ไส้ละครับ
เอ้ไซอิ๋วเอ้ตุนหัวโคงใช้อยู่ครับผม
เออ ฟังแต่เสียงเคาะซื้อขนาดบนท่านนี่เหลานะครับนี่คุณนะ
ได้มาจากไตรปิฎกพระไตรปิฎกพระถังน้ำจังเลยครับเนี่ย
<laughs>
อย่าหาว่าผมเฮ็ดบาปอาจารย์เลยนะครับผม
เออ
ให้เพื่อนเหลาไว้เถอะ
อ้าวเราได้อีกสองปี
ได้ชุดนี้ไปรับรองครับหวานหวานไม่ไผ่
หวานแล้วสิครับเสียงก็หวานแล้ว คนภาคอะ
<laughs> รับรองครับหนูดับแนวแท้ๆ
อีกสองปีก็ไม่มีหมายฉันแล้ว
นี่ ต้องเลี้ยงหนูกันสั่นเนอะ
พอหนูมันจะดับแล้ว
อืม
อ่าโอเค
นี้ขอบคุณน้าเอกนะครับผมเป็นไม้ตะเคียนร้อยสิบห้าปีครับผม ที่จะมอบไว้ให้อาจารย์
โอ้
ประจำการในสระแก้วนะครับผม
โอ้บิ๊ก
ตัวนี้ครับผมจากทีมงาน
ไม่อะไรนี่คืออะไร
คือนัทประจักษ์รักวง ทีมงานนรัตทีมงานสพอมตะ ได้จะมอบของขวัญ ให้กับอาจารย์นะครับผมที่ เป็นที่รักกันมาตลอด ครับผม จะแกะหรือไม่แกะต้องลองดูครับผม
เอาแกะให้ดูหน่อยว่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าข้างในคืออะไรผา
ผาครับผมเป็นไม้ตะเคียนร้อยสิบห้าปีครับผม
โอ้เป็นผา เอามามาไปมาไปเอาเชิญ
เออแกะให้ดูหน่อยดูกล่องมันไม่โอเคมันต้องดูของ
เออ อ่า
โอ
ด้วย
้
ว่างามแค่ไหน
โอ้สับตะไคร้
นี่ครับผมออกนี่
อ๋อ
แกะเลยแกะเลยให้ เอฟ ซี ดูด้วย
อันนี้ผ่านเป็นอันนี้ครับผ่าน
โอ้ผ่าน ผ่าน
เป็นจาก ฝีมือช่างอาจารย์สุกิจนะครับผม
โอ้โหพี่น้องโอ้
เอามันออกง่ายอยู่นี่
อ๋อ
ไม้ตะเคียนครับผมร้อยห้าปี
พี่น้อง
ไม้ตะเคียน
big
ขอบคุณน้าเอกครับผมน้าเอกสมิง
big big surprise พี่น้อง
โอ้ครบเสร็จเลยวะ
ภาระสุกิจ ครับ
มีเลเซอร์ มีที่ติดกล้อง
โอ้พี่น้องแน่นอนครับ
มีเรื่องแสงอยู่ลูกดอก ไม้ตะเคียนเนื้อดี
โอ้เรื่องดีขนาด
ร้อยสิบห้าปีครับผมไม่รู้จะถ้า
ร้อยสิบห้าปี
มีคนมาสะกิดหลังก็อย่าว่ากันนะ
นี่บูชามาด้วยนะเนี่ย
โอ้ขอบคุณนายามากครับ
ครับผม
ขอบคุณนายาสำหรับ ความอนุเคราะห์ก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนของเบาวุฒเนาะพี่น้อง ที่คอยสนับสนุน เอ่อ ให้เกี่ยวกับพวกไม้ไผ่ ที่ผมเองเนี่ยเฮ็ดตอกมาเนี่ยตามจริงอ่ะ ทุนทรัพย์มันมันมีครับแต่ ทรัพยากรที่ผมจะไปหาเนี่ย ที่วัตถุดิบที่มันค่อนข้างที่จะมีคุณภาพอะผมผมหาไม่ได้ครับแต่ว่ามีผู้ชายคนนี้คือวนาสุริยาเนี่ยครับ ผมก็คือสิว่าได้เฮ็ดตอกดีๆที่มีคุณภาพให้พี่น้องได้ได้ใส่กันอันนี้ขอบคุณนายามากๆครับผม
ครับผมครับผมครับ
ขอบคุณสำหรับไม้ไผ่แล้วก็ขอบคุณสำหรับ
ครับผมมิตรภาพดีๆครับผมทุก
ทีมงานทุกคน
อืม
สำหรับปืนกระบอกนี้สัญญาว่าจะ เอามันสร้างผลงานให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันครับปืนกระบอกนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับนายาขอบคุณครับ โอ้แน่นอน
ครับ จบคลิป
สวัสดีครับผมบ่าววุฒิหนูสะดุ้งครับ วันนี้ก็ เป็นคลิปสั้นครับเดี๋ยวผมจะเทสคลิปนี้แล้วก็ เอ่อไปลงอยู่ใน คลิปที่เป็นคลิปล่าคลิปนะครับ อันนี้ขอ นำเสนอก่อนพี่น้องอันนี้เป็นปืน ผากระบอกไม้ครับ ของ ผม ซึ่งผู้ใหญ่ใจดี ได้สนับสนุนมากครับผม ก็จะเป็น ทุกคนก็รู้จักมักคุ้นกันดีครับ ในสื่อ สร้างหน่อยครับ สร้างหน่อยศรีสะเกษครับ สร้างหน่อยศรีสะเกษอันนี้มีหมอเก็บลูกให้น้ำครับ เป็นผากระบอกที่สามครับ ที่บาวุธได้จากเอ่อไอ้น้อยครับ อันนี้ก็ สิมาเฮ็ดวิดีโอขอบคุณไอ้น้อยครับ ซึ่งเป็น จะเรียกว่าเป็น อ้าย อ้ายฮักอีกผู้หนึ่งครับ เป็นคนเบื้องหลังของบาวุธอีกผู้หนึ่ง ที่คอยให้ความอนุเคราะห์ ต่างๆหลายๆอย่างมันจะเป็นพวก อุปกรณ์ที่ผมนั่นเฮ็ดบ่เป็น ก็มีพี่หน่อยคนนี้แหละครับ ที่คอยสนับสนุน อันนี้ก็ ขอบคุณพี่หน่อยนะครับ สำหรับความอนุเคราะห์ สำหรับทุกๆสำหรับทุกๆสิ่งนะสำหรับทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นปืนผาแน่ ไม่ว่าจะเป็นท่อหดไม้ไผ่ไปหน่อยก็เอามาให้ให้ ให้ ทั้งความรู้ หลายๆอย่างครับ ที่ผมบ่รู้ เราจะค่อยก็ค่อยๆบอกค่อยๆสอนผม ครับขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ที่ขาดบ่ได้เลยครับ ขอบคุณ มิตรภาพแล้วก็ไมตรีครับ ที่แสนดีที่มีให้น้องคนนี้เสมอมาครับ ผม ก็บอกนี่ครับก็สัญญาว่า สีรักษาไว้ให้ดีๆครับผม แล้วก็จะใส่งาน อ่าเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม กับไม้กระดำผีครับ อันนี้พิเศษคือว่าเขาถูกโฉลก แล้วก็ตาม หัวเหงทุกอย่างครับผม มีตาใหม่ครับทั้งตาพี่น้อง นี่ครับตาใหม่ มีกี่ตาเนี่ย ฟังพี่มีสี่ตา หาตาก็อันใหญ่นี่ หาตา หาตา ฟังพี่กะ หกตาเจ็ดตาแปดตาเก้าตาสิบตา คือตาเยอะมากพี่น้อง ผมบอกพวกนี้ตาเยอะมาก สวยนะ ส่วนตัวผมชอบแบบนี้ครับ เรียบๆก็ ขอบคุณ พี่น้อยนะครับผมครับ ผายิงหนูกระบอกงามๆนี่ครับผม ขอบคุณจากใจครับผม